สวัสดีครับร้านใหม่คอมนะครับวันนี้เราจะเอาการ์ดจอของยี่ห้อ Gigabyte มาแกะให้ดูนะครับแต่ไม่รู้จะซ่อมได้หรือเปล่าครับก็คืออาการเสียของมันก็คือมีอาการเหม็นไหม้นะครับตอนนี้ดมดมเนี่ยยังได้กลิ่นเหม็นไหม้เลยนะครับ กลิ่นเหม็นแรงมากนะครับเราต้องมารื้อดูนะครับว่าเรายังจะพอซ่อมการ์ดจอนี้ได้หรือเปล่าเนี่ยอันนี้เป็นของลูกค้าที่ส่งมาให้เราจากต่างจังหวัดนะครับ อันนี้เป็นการ์ดจอของยี่ห้อ Gigabyte นะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูไปพร้อมๆกันเลยว่า เวลาบอร์ดที่มีกลิ่นเหม็นไหม้เนี่ยว่ามันจะซ่อมได้หรือเปล่าเราเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ได้ไม่ได้ก็ต้องมาลุ้นไปพร้อมๆกันเลย เพราะว่าการ์ดจอหลายๆตัวที่ส่งมาในที่เหม็นไหม้หรืออะไรเงี้ยส่วนมากมันจะซ่อมไม่ค่อยผ่านนะครับหรือว่ามันไหม้ลายปริ้นนะครับตัวนี้เราก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่ามันจะไหม้ขนาดไหน อุ้ยน่าจะไม่หลุด อ่า กระเด็นกระเด็น โอเค จากที่ดูนี้ก็คือไม่มีน็อตแล้วเราก็ทำการแกะกันเลย อาจจะ แต่แน่นนะเนี่ย โอเคนั่นซิลิโคนนะครับ โอเคซิลิโคน อ่าแล้วเรามาหาจุดที่มันไหม้กันเลยนะกันนะครับว่ามันยังจะพอซ่อมได้หรือเปล่านะครับขอลูกค้าที่ส่งมาให้เรา อันนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่มันไหม้นะครับ จุดนี้ โอ้ ไหม้เลยเห็นไหมครับตัวที่มันไหม้ กล้องนี้ก็โฟกัสเข้าโฟกัสออกครับทำให้เห็นไม่ค่อยชัดอ๋อนี่เห็นอยู่นะครับว่ามัน ไหม้เลยถ้าเราใกล้กันไปเนี่ยมันก็จะพยายามซูมนะครับ อ่าปรับโฟกัสแล้วครับเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับว่ามันไหม้ อันนี้ก็เป็นไฟไฟชุดแรกนะครับเราก็ต้องมาดูว่าเวลาเรายกออกเนี่ยมันยังจะทำได้หรือเปล่านะครับส่วนมากเวลายกออกแล้วเนี่ย หลายๆตัวเวลาที่เรายกออกมาแล้วเนี่ยครับก็คือเวลาเรายก MOSFET ตัวนี้ออกมาแล้วเนี่ยลายปริ้นมันจะลอกด้วยครับมันไม่ได้จบแค่ตัวนี้นะครับมันจะลอกไปเลย อันนี้เราก็ต้องมาเช็คทีนึงนะครับว่ามันจะลอกหรือเปล่าเราต้องใช้ดูเนาะ แต่ดูจากโอเนี่ยดูจากแค่เคาะๆนี่ก็หลุดแล้วนะครับเนี่ย โอ้ ดูแล้วไม่น่าจะได้นะครับ ลายปริ้นน่าจะทะลุชั้น layer ไปแล้วนะครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ มันไหม้ค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้ไม่น่าจะทำไหวนะครับ ต้องส่งคืนลูกค้านะครับ ลายปริ้นมันลอกหมดเลยนะครับ เห็นไหมฮะ เมนบอร์ดเวลาไหม้แบบนี้ค่อนข้างจะซ่อมไม่ค่อยผ่านนะครับ หรือว่าซ่อมยากลายปริ้นบางลายมันก็ถูกตัดลายวงจรออกไปแล้วนะครับ ทำให้เราต่อลายไม่ได้นะครับ อันนี้ลายขาที่เป็นขา gate ก็หลุดขาดไปแล้วด้วย อันนี้คือขา gate ขา gate ขา gate คล้ายๆมันจะเป็นขา control ไฟครับ เวลาเราสั่งไฟ drop ไฟอย่างเงี้ยครับ สมมุติว่าไฟมันมา สิบสอง โวลต์ ขา gate จะเป็นตัว drop สัญญาณไฟนะครับ ให้สวิตช์เหมือนเหลือประมาณสัก สิบสอง โวลต์ให้เหลือ หนึ่ง โวลต์อะไรประมาณนี้ เท่าที่ดูตัวนี้ก็ไม่น่าจะซ่อมได้แล้วนะครับเนี่ยการเห็นไหมครับ ไหม้เลย ไหม้ค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยซ่อมไม่ได้อะขา gate ขาดไปแล้วครับเนี่ยขา gate คือขาหนึ่งเอ้ยขาสี่ ขาสี่จะเป็นขา gate นะครับ อันนี้มันไหม้ไปแล้วครับจนปัญญาครับตัวนี้ยอมแพ้ยอมแพ้เลยครับไม่ไม่ไหวไม่ไหว แต่ความจริงชิปตัวนี้น่าจะยังใช้งานได้อยู่นะครับเนี่ย เอาไปยกใส่บอร์ดอื่นได้อยู่นะครับถ้าเกิดลูกค้ามีการ์ดสองตัวก็เอาชิปตัวนี้ไปใส่ได้เลยครับ สองหนึ่งห้าเบอร์เบอร์สองหนึ่งห้าศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์สามแปดนะครับ อันนี้ก็คือเรายอมแพ้ไปเลยแล้วกันเนาะไม่น่าจะซ่อมไหวนะครับ ไหม้ขนาดนี้เห็นไหมครับไหม้เยอะมาก อันนี้ก็ต้องตีลูกค้าคืนไปเลยอันนี้ซูมเห็นไหมกล้องซูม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  อ่าปรับโฟกัสปรับโฟกัสตึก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 ไม่ไหว อ่าปรับได้แล้วครับโฟกัสเห็นไหมครับไหม้เยอะมาก ตัวนี้ก็ถือว่าซ่อมไม่ได้นะครับเป็นของการ์ดจอ G รุ่นอะไรไม่ไม่มั่นใจนะครับ ไม่มีสติกเกอร์แปะไว้ <laughs> อาร์ เอ็กซ์ พวก อาร์ เอ็กซ์ มั้งครับห้าแปดศูนย์ ห้าเจ็ดศูนย์อะไรสักรุ่นเนี่ยครับ แต่ไม่รู้รุ่นอะไร แต่กลิ่นเหม็นไหม้แรงมากเลยนะครับเนี่ย คือเราก็ยอมแพ้ไปเลยนะครับ ทำไม่ได้นะครับทำไม่ไหวจริงๆการ์ดจอไหม้ขนาดนี้คือไหม้เยอะมากครับ อันนี้ไหม้เยอะจริงๆ ทำไม่ได้เราก็ประกอบคืนไปนะครับ ตัวนี้เราก็ยอมแพ้ไปนะครับ ส่วนลูกค้าก็ ตัดใจหาซื้อการ์ดจอใหม่ได้เลยนะครับ ไหม้อย่างนี้ทำไม่ไหวนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไหม้เออ ถ้ามันไหม้เฉพาะตัวนี้นะครับ ฐานมันไม่ไหม้ไปด้วยเนี่ย มันก็ยังซ่อมได้อยู่นะครับ แต่อันเนี้ยฐานตัว พี ซี บี มันไหม้ไปด้วยครับ เห็นไหมครับ มันไหม้ขนาดนี้ครับ แล้วมันตัดชั้น layer ออกไปด้วย แล้วก็คือ มันทำให้ขา gate มันหายไปด้วยนะครับ ก็คือมันทำยากนะครับ ทำและอย่างพวกอุปกรณ์พวกนี้มันจะเป็นความร้อนสูงด้วย ถ้าเกิดเราแปลงเฟสไปเนี่ยมันก็อาจจะได้นะครับ แต่ผมกลัวมันจะไปไหม้ละลายนะครับ แล้วมันจะใช้งานระยะยาวไม่ดี โดยรวมแล้วอย่าทำดีกว่านะครับ คืนเลย ทำไม่ไหว ไหม้เยอะเกินนะครับ ตอนนี้ก็สรุปไปเลยว่าซ่อมไม่ได้นะครับ โอเค ประกอบคืนไปเลย อ่า โอเค กรอบคืน เรียบร้อยเลยตัวนี้ทำไม่ผ่าน โอเค การ์ดจอตัวนี้เราทำไม่ผ่านนะครับ สละลำ คืน คืนอย่างเดียว โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ การ์ดจอตัวนี้ถือว่ามันไหม้เยอะมาก ทำไม่ไหวนะครับ